ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ เพจซื้อขายที่ดินนะครับ ซื้อขายที่ดิน จังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้ก็ มาดูครับพามาดูบ้าน ขนาด3ห้องนอนฮะ ก็ อยู่ห่างจากอำเภอเมืองนะครับสระบุรีประมาณ10 กิโลนะครับ แต่อาจจะไม่ได้เข้าไปข้างในตัวบ้านนะครับ ผม ให้ดูบริเวณรอบๆก่อนแล้วกัน นะครับ บริเวณรอบๆของบ้านหลังนี้นะครับ มาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็นบ้านใหม่นะครับไม่ใช่บ้านมือสองนะ ก็รถแรกแจกแถมนะครับหลังนี้ครับ ผมให้ดูบริเวณรอบๆก่อนนะครับ รอบๆเป็นยังไงบ้างครับ เป็นบริเวณตัวบ้านนะครับ บริเวณตัวบ้าน ด้านหลังก็เป็นท้องทุ่งนานะครับ เนื้อที่บ้านก็70 ตารางวานะครับ นี่ให้ดูบริเวณรอบๆนะ รอบบ้านนะครับ นี่เป็นด้านหน้าบ้านนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณโรงจอดรถนะฮะได้2คันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ก็อยู่ที่ราคา 2.4 นะครับก็เข้ามาดูบ้านได้นะครับ ก็เป็นอีก บ้านหลังนะครับที่สวยนะครับ บรรยากาศดีสวยแล้วก็ ไม่ห่างจาก ตัวอำเภอเมืองมากนะครับก็แค่ประมาณ10 โลนะฮะ แล้วก็ขับรถมาทางเสาให้นะครับบรรยากาศธรรมชาตินะครับมี แม่น้ำป่าสักไหลผ่านนะครับอำเภอนี้ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะฮะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับกับ เพจซื้อขายบ้านที่ดินหรือคนฝากขายนะครับหรือว่าต้องการบ้านแบบไหนนะครับ สนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับผมยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ แล้วก็คนที่สนใจก็ทักมาที่เบอร์ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้คงจะแค่นี้ก่อนนะฮะทุกคนนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับทุกคนนะ